บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอชุกรขอบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ สามารถที่จะมา สุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามเช้านะครับที่มัสยิดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ หลายคนนั้นยังไม่สามารถจะทำได้นะแต่ว่า เราก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคฟันฝ่า การกระซิบกระซาบของชัยฏอนนะครับเราก็ลุกขึ้นจากที่นอนได้นะครับเพื่อที่จะมาสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามคำสั่ง ของพระองค์นะครับแล้วก็ตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราสามารถจะเป็นดัชนีชี้วัดตัวของเราได้นะครับว่าเราศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงหรือไม่เรารักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงหรือไม่เราเชื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงหรือไม่เราจะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจริงหรือไม่ที่เราพูดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติของเรานี่แหละมันจะเป็นพยานยืนยัน กับเราในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วว่าถ้ารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จงปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้ารักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจงฟื้นฟูสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับอันนี้นะครับเป็นคำตอบที่เราสามารถที่จะเป็นดัชนีชี้วัดตัวเราเองได้เลยนะครับพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมัคโลกต่างๆมาในดุนยาเนี่ยนะครับ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่สุญูดต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมทั้งมนุษย์ด้วยนะครับแต่ก็ยังมีมนุษย์ส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่สุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะหมายถึงว่าไอ้พวกคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เราไม่พูดถึงละนะเขาไม่สุญูดอยู่แล้วแต่คนที่ยอมรับว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์แต่ไม่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่สินะครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องต้องบอกกล่าวต้องเตือนต้อง ชี้แนะกันนะครับว่าถ้าเราเนี่ย รักอัลลอฮ์เราปฏิญาณว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์เราก็จะต้องสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ โดยเฉพาะ การเริ่มต้นของวันเนี่ยนะครับถ้าเราเริ่มต้นเดียวกับการสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมีความจำเริญมีบารอกะห์แต่ถ้าบางคนเริ่มต้นเดียวกับการประกอบธุรกิจการค้าเลยนะ ไม่ได้ทำการสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเอาเรื่องละหมาดเอาไว้ทีหลังก่อนแต่เอาเรื่องผลประโยชน์ในดุนยาเนี่ยมาก่อน นะไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งเวลาให้ถูกเราจัดเวลาให้ดีนะเราสามารถจะทำได้เพราะฉะนั้นเราเป็นมุสลิมเนี่ยเราจะต้อง ตรงต่อเวลารักษาเวลาแล้วก็รักษามานะนั้นการที่หลายๆคนเนี่ยพยายามฝึกตัวเองนะครับให้มาละหมาดที่มัสยิดตามเวลาเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้เรานั้นเป็นคนที่ตรงต่อเวลาแล้วก็เป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญาแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์ นะซื่อสัตย์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าของเขาเนี่ยนะไปทำธุรกิจการค้าอะไรเนี่ยนะครับคนที่เป็นคู่ค้าด้วยเขาก็จะสบายใจนะครับเพราะคนที่ละหมาดสะอาดที่สุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์บอกเราไว้นะครับในอัลกุรอานนะครับว่า ในสุเราะห์อันนะฮ์นะครับอายะห์ที่สี่สิบแปดอัลเลาะห์บอกอะวะลัมยะเราอิลามาคอละกัลลอฮุมินชัยอิยะตะฟัยยะอุซิลาลุฮูอานิลยามีนิวัชชะมาอิลิสุญัดสุจดัลลิลลาฮิวะฮุมดาคิรูนนะ อายะนี้อัลเลาะห์บอกนะครับว่าและพวกเขาไม่ได้มองไปยังสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสร้าง บ้างหรอกหรือ นะ อัลเลาะห์ถามให้เราเป็นเชิงให้เราได้คิดนะอัลเลาะห์จะบอกอะไรกับเราอายะนี้นะครับอัลเลาะห์บอกพวกเขาไม่ได้มองไปยังสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสร้างบ้างหรอกหรือเงาของมันเนี่ยจะทอดไปทางขวาและก็ทางซ้ายนะเงาของมัคโลกที่ถูกสร้างเนี่ยมันจะทอดไปทางขวาบางทีก็ทอดไปทางซ้ายนะ ถ้าในช่วง ช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยมันจะทอดไปทางขวานะแต่ถ้าหลังเที่ยงช่วงบ่ายมันก็จะทอดมาทางซ้ายอัลลอฮ์บอกไว้ว่าจะเป็นต้นไม้ภูเขาก้อนหินหรือสิ่งปลูกสร้างอะไรทั้งหลายแหละนั่นหมายถึงอะไรนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า สุจญะดัลลิลลาฮิวะฮุมดาคิรูน ที่มันทอดไปอย่างนั้นน่ะมันสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เพื่อสุญูดต่ออัลลอฮ์โดยที่พวกมันนั้นนอบน้อมนะ นอบน้อม นั้นสิ่งถูกสร้างทั้งหลายเนี่ยสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นภูเขาต้นไม้ดวงดาวอะไรต่างๆทุกอย่างแล้วมันก็จะทำหน้าที่ของมันนะตามที่มันถูกใช้ นะให้ทำอะไรก็จะทำสิ่งปลูกสิ่งมัคโลกต่างๆพวกนี้เพราะมันกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยที่พวกมันนั้นนอบน้อมนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกกับเราไว้นั้นทุกอย่างมันมีคำตอบมันมีความหมายอยู่นั้นถ้าพระองค์ไม่บอกเราเราก็จะไม่รู้ นะครับมันถึงบอกว่าไอ้ที่เงาของวัตถุที่มันทอดไปทางขวาก็ดีทางซ้ายก็ดีนั่นแหละมันสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่มนุษย์นี่ทำไมถึงไม่สุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เป็นลักษณะของคนที่ดื้อรั้นแล้วก็หยิ่งผยองบางคนเนี่ยป่านนี้ยังนอนอยู่บนที่นอนอยู่ไม่ยอมลุกขึ้นมานะทำการละหมาดอันนี้แหละครับท่านจะต้องทบทวนตัวเองแล้วล่ะนะถ้าเราเป็นมุสลิมเนี่ย มุสลิมเนี่ยเราจะต้องผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดหัวใจของเราเนี่ยผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผูกพันอยู่กับมัสยิดผูกพันอยู่กับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเรามีอามานะห์ พระองค์มอบหมายให้กับเราไว้ อันนี้เราเป็นสิ่งที่เราจะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เราจะคิดว่าเออเรามาอยู่ในดุนยาเนี่ย อยู่อยู่เพื่อหาความสุขไปวันวันหนึ่งถึงเทศกาลก็ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่นะครับไปกางเต็นท์นอนไปหาความสุขสบายสบายใส่ตัวโดยที่ทิ้งภาระทิ้งอามานะก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าไปก็ต้องรักษาอามานะด้วยนะครับต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเราไปหาความสุขใส่ตัวเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลส่วนมากก็จะไปท่องเที่ยวกันนะผมก็ขอพูดตรงๆตรงนี้นะครับอย่าทิ้งละหมาดอย่าขาดละหมาดเตรียมชุดละหมาดไปด้วย บริหารเวลาให้ดีว่าเราจะไปละหมาดที่ไหนเราจะไปพักที่ไหนเนี่ยต้องต้องต้องวางแผนเลยนะครับวางแผนธุรกิจวางแผนดุนยาในวางแผนได้แต่วางแผนเพื่อจะทำอามัลอิบาดะห์เนี่ย คิดไม่เป็นอันนี้ไม่ถูกต้องนะเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องต้องต้องบอกกันนะต้องชี้แนะกันนะบางทีเราทิ้งเลยทิ้งอามานะตรงนี้เลยเอาเที่ยวมาก่อนเลยอามานะที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยทิ้งหายไปเลย นั่นอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอัลลอฮ์บอกนะครับในสุเราะห์เดียวกันนะที่สี่สิบเก้านะครับ วะลิลลาฮิยัสจุดุมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎิมินดาบะตมินดาบะวัลมาลาอิกะตุวะฮุมลายัสตักบิรูนนะ อัลลอฮ์บอกว่าและสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดิน ที่เป็นสัตว์โลกทั้งหลายและมาลาอิกะฮ์นะอัลลอฮ์บอกนะครับว่าสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและก็สิ่งที่อยู่ในแผ่นดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเนี่ยนะเป็นสิ่งถูกสร้างเนี่ย ที่เป็นสัตว์โลกทั้งหลายสิงสาราสัตว์ทั้งหลายหมดรวมทั้งมนุษย์ด้วยนะ และมาลาอิกะฮ์ มาลาอิกะฮ์ด้วยจะสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะวะฮุมลายัสตักบิรูนและโดยที่พวกเขานั้นนะจะไม่หยิ่งพยอง นะสุญูดต่ออัลลอฮ์ด้วยแล้วก็ไม่หยิ่งพยองนี่แหละครับคือคำตอบนะ ที่เราบอกเอออัลลอฮ์คือพระผู้เป็นเจ้าทุกอย่างสุญูดต่อพระองค์พระองค์ก็บอกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะโดยที่พวกมันจะไม่หยิ่งพยองแต่เราเนี่ยไม่รู้ภาษาของเขาเท่านั้นเอง นะ พี่น้องสังเกตไหมนกอ่ะเวลามักริบนี่มันจะร้องกัน จ้าเลยเนี่ยเดี๋ยวพอช่วงซุบฮีก็เหมือนกันอ่ะก็จะร้อง เหมือนกับกำลังที่จะสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วมนุษย์อย่างเราล่ะนะครับ ไม่ได้สนใจเลยบางคนนะไม่ได้สนใจนะคือหาความสุขใส่ตัวอย่างเดียวเลย ถึงเวลาที่จะต้องสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะก็ไม่สุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคิดอย่างเดียวคือทำยังไงที่จะให้ตัวเองมีความสุขที่จะให้ถึงจุดหมายปลายทางที่ตัวอยากได้ อัลลอฮ์บอกแล้วใครที่ประสงค์ใครที่ต้องการดุนยานะอัลลอฮ์จะไปให้แก่บุคคลที่ประสงค์ที่ที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์ปรารถนาที่จะให้บางคนนะแต่อาคิเราะห์เขาจะไม่ได้อะไรเลยนะแต่ใครที่ปรารถนาโลกอาคิเราะห์เนี่ยนะแล้วก็ขวนขวายเพื่อมันอย่างจริงจังเนี่ยโดยที่เขาเป็นมุมินเนี่ย ผลงานของเขาเนี่ยจะได้รับการชมเชยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาในวันอาคิเราะห์เองเราก็จะต้องเลือกเอาอันนี้นะครับอันนี้อัลลอฮ์บอกนะครับว่าสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินเนี่ยที่เป็นสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยล้วนแล้วแต่สุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับบางทีเช้าๆเนี่ยครับบางทีเราเห็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาเข้าสู่แผงตลาดสู่การค้าของเขาแล้วอ่าเอ้ยแล้วเวลาซุบฮีเนี่ยเขาจะไปละหมาดตรงไหน นะแต่ถ้าเขาสามารถที่จะจัดสรรเวลาหาที่ละหมาดก็ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่บางคนไม่คิดเลยไงไม่คิดเลยนะทำการค้าอย่างเดียวเลยปล่อยเวลาละหมาดให้มันผ่านไปเพื่ออะไรเพื่อเอาผลประโยชน์ในดุนยาอย่างเดียว ท่านกำลังคิดผิดแล้วถ้าทำแบบนี้นะครับเอาเอาคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาทิ้งไปเอาศาสนาไปแลกกับราคาเพียงเล็กน้อยนั่นเองนะอัลเลาะห์บอกนะครับในอายะห์ที่ห้าสิบนะครับว่ายะคอฟูนร็อบบะฮุมมินฟาวกิฮิมวะยัฟอะลูนมายุมารูนอายะห์นี้เป็นอ่าเป็นอ่าอายะห์สัจดะห์ด้วยนะครับอ่าถ้าอ่านมาถึงในละหมาดก็จะสุญูดติลาวะห์ตรงนี้นะครับอัลเลาะห์บอกพวกเขาจะกลัวพระเจ้าของพวกเขานะ นะมัคโลกต่างๆเนี่ยเขากลัวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รวมทั้งมลาอิกะฮ์ด้วยนะเขากลัวพระเจ้าของพวกเขาผู้ทรงอำนาจเหนือพวกเขาปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาถูกบัญชาและเขาก็จะปฏิบัติตามในสิ่งที่พวกเขานั้นถูกใช้ เหมือนในอัลกุรอานในอายะห์เมื่อสักครู่ที่ท่านอิหม่ามได้อ่านเอาไว้นะครับวะยัฟอะลูนะมายุมารูนนะมลาอิกะฮ์นะลายะซูนัลลอฮะมาอามะรอฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมารูน บรรดามลาอิกะฮ์เนี่ยเขาจะไม่ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ และเขาจะปฏิบัติตามในสิ่งที่เขาถูกใช้ พระองค์อัลลอฮ์เวลาใช้มลาอิกะฮ์ทำอะไรเขาก็จะทำตามนั้นเขาจะไม่ทรยศ เขาจะให้มาสอบสวนคนตายในกูโบร์มลาอิกะฮ์ก็จะมา ไม่ใช่ว่าพอมลาอิกะฮ์มาแล้วมีคนนอนเฝ้ากูโบร์สี่สิบวันก็จะกลับไปไม่สอบสวน นะแต่หลายคนก็ยังทำอย่างแบบนี้อยู่นะ เขาก็อ้างหะดีษขึ้นมาแต่ไม่รู้หะดีษที่อ้างขึ้นมาได้เป็นหะดีษที่ดออีฟที่กุขึ้นมานะหะดีษเก้พูดตรงๆนั่นนะ นะครับ มันไม่มีในศาสนานะเพราะคนที่จบถูกถูกฝังลงไปแล้วมาลาอิกะฮ์มาแล้วมาสอบสวนแล้ว แล้วท่านเอาอะไรมาคิดนะเอาหลักคิดอะไรเอาหลักฐานอะไรมายืนยันว่าถ้ามีการนอนเฝ้ากูโบร์สี่สิบวันแล้วมาลาอิกะฮ์จะไม่มาสอบสวน อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องพินิจพิเคราะห์นะครับนั้นการนับถือศาสนาการปฏิบัติตามชะรีอะห์ของศาสนาเนี่ยอย่าทำแบบตามๆกันนะครับต้องศึกษานะให้รู้รายละเอียดให้เข้าใจถึงสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ผิดแล้วก็ตัดทิ้งไปอย่าเอาเข้ามาใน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 การปฏิบัติของศาสนกิจนะครับเพราะมันจะกลายเป็นสิ่งที่ดอลาละเป็นบิดอะห์ซึ่งทุกวันนี้มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นกลุ่มซูฟีกลุ่มตอริกัตอะไรต่ออะไรแหละเยอะแยะไปหมดนะครับ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้พวกเรานั้นได้ยืนหยัดนะครับว่าอัลลอฮ์บอกกับเรานะครับว่าสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายนะ แล้วก็ที่อยู่ในแผ่นดินเนี่ยรวมทั้งสิงสาราสัตว์ทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายแล้วก็มาลาอิกะฮ์เนี่ยล้วนแล้วแต่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลย นะครับโดยที่พวกมันนั้นจะไม่หยิ่งผยองอันนี้สำคัญที่สุดเลยสุญูดแล้วก็ไม่หยิ่งผยองด้วยนะแต่มนุษย์เนี่ยกลับหยิ่งผยองกับดื้อรั้นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนนะนะไม่ยอมสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสถานะตัวเองเรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ให้ ชีวิตให้ลมหายใจให้ริสกีให้ปัจจัยบางคนเนี่ยให้ให้มี ทรัพย์สิน มากกว่าคนอื่นเขานะครับให้มีมรดกให้มีนู่นมีนี่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับให้เป็นมือบนแล้วถามว่าการที่เรารับเนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราได้แจกจ่ายเราได้มีบทบาทในการช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหญิงม่ายเด็กกำพร้าบ้างหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องตั้งคำถามให้กับตัวเราเองแล้วก็ตอบนะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์บอกว่าบรรดาพวกเหล่านั้นน่ะทั้งสิงสาราสัตว์ทั้งหลายสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นล้วนแล้วแต่กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงอำนาจเหนือพวกเขาและเขาจะปฏิบัติตามในสิ่งที่พวกเขานั้นถูกบัญชาใช้นั่นเองนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับให้เรานั้นได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเราให้ริสกีให้เนียมะต่างๆกับเราแล้วก็ให้สุขภาพเรายังดีเรายังสามารถจะเดินไปไหนมาไหนได้ใช้เวลาที่เหลือเนี่ยนะครับสนองตอบพระบัญชาใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำทุกวิถีทางในการตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์นะครับแล้วก็ยืนหยัดในการปฏิบัติด้วยนะครับจนกว่า ชีวิตเรานั้นจะจบจากโลกดุนยานี้ไปเพื่อที่เรานั้นจะได้กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของบ่าวที่จงรักภักดีกตัญญูรู้คุณนะครับไม่ใช่เป็นบ่าวที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์